แต่ผมก็ได้แค่เดินเดินตาม
เอ้า ของตัวเลี้ยงอะดิ
แยกอยู่ครับตัวนั้น
ทับทิมอะ
นี่ทักษิณ
วันที่24นะครับอย่าลืม ติดตามด้วยนะครับ ไม่ลืมนะครับ ผมจะจัด
ไม่ใช่
อะไรต้มไก่
เสี่ยวไว้จะเอา
ต้มไก่นะครับ
ทองเพชรไปโผดไว้อยู่ซุ้มหลังคาเขียว เอาไปไว้ข้างๆนาโนนาโนไปเตะได้นะ
กัดหางกัด
นาโนบอกลองหลายเตะเอานะ เออ
ไอ้ต้าระบบ
เอ็งเงียบๆหน่อยดิว่าไงเตะเอาเลยว่าไง
ก็อย่าลืมเบอร์3นะครับ
อะไรเบอร์3
คู่ขาเขาไปมาก
เฮ้ย เราไปดูคู่ขาก่อน เขากำลัง เส้นกันนะครับ นี่เป็น ทองคำจะเป็น พ่อบุญธรรมนะครับ ในการเอาลูกช้างไปสวัสดีครับผม
เจอกัน หลายเดือนเลยครับ
เดี๋ยวอีกแม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คุณต้องไปบ้านผมเหมือนเดิมนะครับ
เนื่องใน
วันที่22ครับ
22อะไรวันนี้แหละ22นี่
ใช่ครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไงครับโอ้
โอ้มาครบทีมเลยครับนี่ คนสวยก็มาครับ
ไม่ได้ขี่รถเล่น ตอกแตก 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 ครับสวัสดีครับ ตอกแตก ตอกแตกลูก ตอกแตกลูก รู้เรื่องอะไรไหมนี่ฮะ เรานี่รู้เรื่องอะไรกับเขาไหมนี่ เย้เย้อยากเตะเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว รู้เรื่องไหมนี่ ขึ้นแล้วบ่ ลูกสั่งไหม
ลูกแล้ว
เดินไปบอก
อยู่ในเพื่อนจังเลยไปเนาะ
เดินไปที่
ไปสร้างอยู่ข้างนอกไปสร้างอยู่ ไปหาสร้าง
เอาสั่งมาก่อนครับ
สร้างมาก่อนบ่
เอามาเมื่อใดครับ
สร้างอยู่ในบ้านนี่
อ๋อ
แต่ว่ายกเสาขึ้นก่อนนะ
อืม หนูอย่าร้องนะหนู ไม่เหลือครับ เหมือนส่งลูกไปโรงเรียนไงไม่รู้ อูเวอูเวแน่เราอะ ต้องพึ่งตัวเองแล้วนะ เนี่ย ต้องพึ่งตัวเองอะภาพชัดไหมครับ เสียงชัดไหมครับ เขาต้องพึ่งตัวเองครับไม่ใช่ทองเพชร ทองเพชรอีก2 วัน ทองเพชรได้ไปอยู่ซุ้มหลังคาเขียวผมแกล้งทั้งวันแน่ อืม นี่ดูครับคน ผู้ใหญ่ลุ้นนะครับคน FC อย่าร้องไห้นะ FC ดูไปก็ ถือซะว่ามันเป็น สิ่งที่ต้องทำนะฮะ เพราะว่าช้างต้องได้รับการฝึกให้อยู่กับคนอย่างมี ความสุขนะครับ พอเขา ถูกหย่านมไปเนี่ย เขาก็จะร้องร้องแล้วก็ สักพักเขาก็จะเริ่มไม่ยังไม่กินอาหารหรอก กินอยู่ ไปกินไปกินมาสักพักก็จะ เริ่มลืมแม่ไปแล้วก็ช่วยตัวเอง
ไงคือเติมไม่ว่าบ่นึงไง
อืม
ท่านรอตาเดือนหกแล้วไงนะก่อน
โอ๊ยอุ๊ยๆๆอุ๊ยๆๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โฮดูท่าโยกยึก
เดือนเจ็ด
ยึก
แปดกับมูลภาษาเตือนแม่น่ะ
ยึก
ไรปืนนั่นเนาะบ่
อืม อืมอืมอืม เตะเบิ่งเตะเบิ่งแต๊กเตะเที่ยเบิ่ง
ถอยหลังยังถอยหลังแล้ว
จากเฮ้ยเรื่องมาแน่
อืมหน้าตาหนูซิ่งมากลูก
เอ๊ะแต่โปรกันตึงกูโปรกับมาแน่เลยแม่น่ะ
อืมอืม
เป็นเตกับมาแน่วะเนี่ย
เฮ้ยใครตดเหรอ อ๋อ
เล็บตะปูนก็แม่
อ๋อพี่ต๊อกแต๊ก
แล้วตัวนี้เนาะ แล้วตัวนี้เนาะเดี๋ยวเอาสร้างเขามาเฮือนนะ
ครับผม
เฮือนอยู่บ่อน
ครับผม
อันนี้นะก่อนฮอดโรงเรียนมันสิมีทางแยก
หม้องใด
เลยกะหมู่กลางหมู่บ้านไป
แยก
แต่ของเราเลยเกิน
โรงเรียนก่อนฮอดโรงเรียนมันสิมีแยกขวามือ
ก่อนฮอด โรงเรียนนี่บ่แยกซ้ายมือ
ซ้ายมือออกไปทางซ้ายมือ ได้ครับได้ครับ
คือไปนี่แม่นบ่เข้ากลางบ้านไป มีสี่แยกเลยสี่แยกไปปุ๊บก็สิมีซ้ายมือ
ครับ ครับ
เรือนในซอยนั้นมันสิมีเรือนทากำแพงอยู่นะทาสีกำแพงอยู่นะ
อืม
เอาตัวนี้ให้เขาลากไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาสิไปเอาสร้างมาสินะ
อันนี้เป็นเพจของน้องบานเย็นนะคะ ฝากน้องบานเย็นด้วย
อ๋อได้ครับได้ครับน้องน้องอะไรนะครับ
บานเย็นค่ะ
น้องบานเย็นอ๋อ
วันนี้มาให้กำลังใจน้องต๊อกแต๊กค่ะ
โอ้ ช้างคืองามแท้ แข้งขาใหญ่ดีนะ น้องบานเย็นนะครับก็อย่าลืมไป ติดตามได้นะครับน้องบานเย็น ผมไม่เคยถ่ายช้างแยกลูกที่ร้องไห้ <chuckles> มีถ่ายไอ้ดาวตัวเดียวครับที่ไอ้ดาวไม่ร้องเลยนะครับ ดาวไม่ร้องเลย แต่ตอนที่เขาร้องก็ไม่อยากไปถ่ายครับ แต่อันนี้จะให้เห็นตอนที่เขา ตอนนี้น่าจะร้องแน่อะ อืม FC ก็จะได้เข้าใจกันนะครับเพราะว่าช้างยิ่งโตยิ่งใหญ่ยิ่งฝึกยากครับ ถ้าสมมุติเขาตัวเท่าบัวบานแล้วมาแยกโอ้โฮใครจะ ฝึกกันนี่คงจะ
มีดไม้ ค่าโตได้มา500เรียบร้อยเลยหาซื้อมีด
ฝึกยากครับเขาเรียกว่าไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แข็งแล้วจะไปดัดทำไมอะครับมันแข็งอะเนาะเออ ตอกแตก นี่ก็คือ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศครับ ของ มาแล้วครับ ทองคำลงมาแล้วดู ตอนแยกบัวบัวร้องหาแม่ไหม ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมคิดว่าร้องแน่ๆ มีเชือกเดียวที่ไม่ร้องนะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคือน้องดาวนะครับ ที่ไม่ร้องขนาดโดนจูงมานะ แต่พอมาถึงบ้านก็ร้อง แต่ก็ไม่ได้ร้องหนักนะ บางเชือกนะ สมัยก่อนนะผมจะพูดให้ฟัง เขาไม่ได้มาหัดผูกโซ่ช้างอย่างนี้นะ เขาจะปล่อยจนแบบฟรีเลยอะ ปล่อยจนเป็นเดือนสอง จนเป็นปี2ปีเนี่ย เขาจะไม่ผูกเลยนะครับ ผูกแค่คอนะ ช้างถ้าปล่อยก็จะปล่อยโล่ง จะเดินเล่นเลยนะ เสร็จช้างไม่เคยใส่โซ่ใช่ไหม พอถึงเวลาหย่านมเพิ่งมารู้จักใส่โซ่เมื่อ เกือบ10กว่าปีมานี่แหละ เพิ่งมาฝึกกันครับ ต่อผมก็ไม่เคยใส่นะ ช้างผมสมัยก่อนหย่านมเนี่ยก็ไม่เคยใส่โซ่นะ เป็นปี2ปีเนี่ยก็ไม่เคยใส่โซ่นะ เสร็จ พอเราไปใส่โซ่ตรงขาแบบหักดิบเลยอะ ลากจากคอมาก่อน พอลากจากคอมาเสร็จก็ใส่โซ่หักดิบปุ๊บ โอ้ช้างวิ่งนะครับ เหมือนกับแม่เขาหนีแล้วเขาก็วิ่งดิ้นไปดิ้นมาแล้ว ขาเป็นแผลอ้อมเลยอะ อยู่กับโนโนเตะทั้งวันอะ โนหูโนบอกโนหู ดูไอ้ทองเพชรโดนโนแน่ โนหูร้องไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอฝากช่องด้วยนะครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่องพังนาซาพลายขวัญชัยนะครับ
โอ้ได้ครับพัง
ช่องน้องใหม่นะครับผม นาซา
โอ้ซื้อกระเทนะ
<laughs>
พังนาซา
พลายขวัญชัยนะครับผม
พายขวัญชัยโอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
ครับ ครับ
FC ก็ไปติดตามให้ด้วยนะครับ พังนาซาพายขวัญใจ
พลายขวัญชัย
นะครับ เผื่อไม่มีอะไรดูก็ดูพังนาซาพายขวัญใจได้
ครับผม
เป็นช้างตัวผู้เหรอครับ
ครับตัวเมียตัวหนึ่งครับตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวเมียตัวหนึ่ง โอ้ได้ครับได้ครับ พังนาซา
ผมฝากช่องน้อยๆด้วยเด้อครับเด้อ
ได้ครับ เอาทำไมช้างชื่อนาซาครับ
<laughs> โอ้เมื่อก่อนก็ ไปพบรักอยู่ที่ พระรามเก้านะครับพ่อกับแม่เขานะครับ
อ๋อผมรัก อ๋อพ่อกับแม่เขา
ครับแม่มานะ
ที่พระรามเก้าอ๋อ
ครับ
ก็เลยชื่อนาซาไปเลย
ชื่อนาซาที่เหมือนฝรั่งนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับผม
<chuckles> ขอบคุณนะครับเอา เดี๋ยวรอดูนะครับ จะเป็นยังไง จะเอาพี่สาวเขาเดินไปเป็นเพื่อนนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่องบานเย็นหน่อยค่ะ
ช่องอะไรนะครับ
ช่องอะไรนะ
น้องบานเย็นเชือกนี้บ่
จ้า
โอ้
ฝากเพจของน้องบานเย็นกำลังทำค่ะ
โอเค ได้ครับ ได้ครับ เป็นน้องใหม่
น้องใหม่จ้า
ที่บ้านอาทิตย์
ที่บ้านตาทิพย์
โอ้ได้ครับ FC ก็ไปช่วย Subscribe นะครับ แล้วก็ดูช่อง น้องบานเย็น
ค่ะ
โอเคได้ครับ
ตกงานมาจากภูเก็ตค่ะ
โอ้ตกงานมาจากภูเก็ตได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฝากนะคะ
ครับผม ได้ครับ ผมจะลง เบอร์ไอ้ต้าบอกอะไร ต้าบอกเบอร์3ลงกำนันกันเบอร์3 สส ไม่ขนาดนั้นแหละครับผม แล้วก็ช่วยๆกันนะฮะ ก็ ถ้าคิดอะไรก็ช่วยกันครับกด Subscribe ดูไม่ดูก็เผื่อ ดูบัวหมดแล้วอย่างเงี้ยหรือเผื่อเสือหายตัว เป็นหลายชั่วโมงไม่มีอะไรดูก็ดูช่องอื่นได้ครับ แต่วันหนึ่งคลิปช้างเป็นร้อยๆช่องแม่ๆดูได้ไงเนี่ย ตาไม่แฉะกันเหรอเอาแบบสะใจเลย อืม เดี๋ยวผมจะลงสสนะครับไปเรียนปริญญาโทแป๊บ FC อย่าลืมเรียกผมนะ พรรคช้างไทย ไม่เอาดีกว่าเอาแบบพักไว้ก่อน ครับสวัสดีครับ
พระหัตถ์ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา พระหัตถ์ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ
อ๋อ นาซาพระรามเก้าคืออะไรครับ อ๋อผับนาซาอ๋อ นึกว่าเจ้าของชอบดูอวกาศ
โมพุทธายะ โสชูชะโอ
หรือ
ทะทาติสี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา
หมูเฮาเราก็ แล้วก็อะไรหมูเฮาเราไก่อะไรนะ
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน
เราก็ทันนะผับนาซาอ้าวจริงเหรอ
ประทานพร มารับดอกไม้ธูปเทียน
จริงๆนะครับบางที ผมเคยอ่านอยู่นะอยู่ที่ประเทศกรีกนี่ครับเขาเอื่อมกับการเมืองเลยมีคนคนหนึ่งนะ ที่เขาไป สมัครสสอะ ไม่รู้จะเลือกใครนะครับคนนี้ก็เป็นคนหน้าใหม่ไปสมัครสสซึ่งเขาสักแทททูหรือประเทศไทยเรียกว่าสักยันต์อะ สักยันต์เต็มตัวเลยแบบทั่วร่างกายนะ ไปสมัครสส คนแล้วเขาก็เบื่อไงไม่รู้จะเลือกใคร เลือกคนเดิมๆก็เป็นเดิมๆเขาก็เลยเลือกคนที่แบบสักยันต์ เต็มตัวเป็นสสซะเลยนะครับ แหมมิติใหม่แห่งการเมือง
ขออัญเชิญท่านผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ โปรดปราณประทานพร
เลือกเสือแล้วท่านจะได้พัก
เราไหไก่โต
โครงการทุกอย่างพักไว้ก่อน
ผลไม้มากมาย
ไม่ต้องซีเรียสทำอะไรก็พักไว้ก่อน
ขนมนมเนย นานาประการของลูกของหลาน นำมาถวายแก่ท่าน ขอให้ท่านจงรับ ท่านรับแล้ว ขอให้ท่านได้โปรดปราน เปิดหูเปิดตา
สติปัญญา
ให้ลูกให้หลาน ทำการ แยกลูกช้างน้อย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ไม่รู้จักอ่ะผับนาซาเอ๊ะถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยแสดงว่าเคยไป
ขอให้เทวดาพระองค์ อยู่ในน้ำก็ดี
ผับนาซามันเป็นยังไงนะครับ
อยู่บนบกก็ดี บนอากาศก็ดี ขอให้ท่านรับรู้รับทราบณขณะนี้ณบัดนี้ ด้วยเถิดสาธุเด้อเทวดา
เลือกเสือจะมีโครงการพักชำระหนี้
ตั้งก็ดีจุดเจียงแต่ก็ดี ตายาจันทร์สี
จริงเหรออ่ะใช่ใช่
แม่ธรณีก็ดีจะต้องปกปักรักษา
เสือเราผู้ใหญ่บ้านได้โอ้ไม่ครับ FC
ทำพิธีได้เลยว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ ว่าอาจารย์เอ้ยแม่
งานไม่เยอะหรอกครับที่ยุ่งๆก็แค่ยุ่งในซุ้มตัวเองเฉยๆผมก็ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ว่างานผมเยอะนะครับ ผมก็อยู่แต่บ้านอะผมรับผิดชอบในส่วนของผมก็คือ ของบัวบานนะครับผมก็ตื่นมาถ่ายวิดีโอผมนะ ทำหน้าที่ของผม วิดีโอบัวบานแล้วก็ดูแลซุ้มตัวเองนะครับ เขาก็ ส่วนคนอื่นๆเขาก็แบบ ช่วยๆกันนะครับบางทีอะไรเราช่วยได้ก็ช่วยครับ มันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงครับก็ ประสา ไปถ่ายวิดีโอ แล้วก็พูดให้เขาแป๊บหนึ่งครับมันก็ได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรครับผม ถือว่าเขามา อุตส่าห์มาหาเราเราก็ช่วยเขาอะครับบางทีน้ำใจกันต่อกันครับ สรุปเป็นนาซาอาบอบนวดแน่ เมื่อก่อนเที่ยวจนสว่างทุกวันเลยจ้ะเมื่อก่อนนี่กี่ปีแล้วครับประมาณ30ปีที่แล้วหรือว่า50ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว เฮ้ย ทองคำ เมื่อก่อนดังมากดังมากก็ดังอยู่แล้วเป็นผับต้องเปิดเสียงดังอยู่แล้วอะครับ ป๊าด30ปีที่แล้ว ฝังไง ตอนนี้ NASA มีไหมจ๊ะ หย่านมลูกช้างครับ หย่านมลูกช้างครับ <chuckles> ใครพิมพ์ พิมพ์คือแท้พี่หงมาหงอะไรนะ <chuckles> หายไปนานแล้วอ๋อไม่มีแล้วโอ้โฮ แต่ละคนพิมพ์นี่ มีแต่ประสบการณ์เยอะๆกันทั้งนั้น โอ้โฮดูต๊อกแต๊กเศร้าเลยเห็นไหม ยังไม่รู้ตัวลูกเอ๊ย โอ้โฮ ไม่ต้องห่วงครับยังไม่แยกง่ายหรอก คุณตาต้อง ท่องมนต์คุณตาประมาณสัก1ชั่วโมง3รอบ แต่ก่อนอ้วนกว่านี้เต็มบึบเลย โยกเยอะไปหน่อย ไม่รู้เรื่องอะไรเกิดไม่ทัน ประสบการณ์ล้วนๆ เป็นสถานีรถไฟฟ้าแอร์ พอร์ตลิงก์ สงสารนะครับแต่มันก็ต้องเป็นไปนะครับตามอายุ สักวันหนึ่งเขาโตไปเขาก็ต้องมีลูกมีหลาน แต่ผมว่าจำนวนแนวโน้มช้างเลี้ยงเพิ่มขึ้นมากครับ เพราะคนหันมาผสมพันธุ์เยอะ ช้างป่าก็เยอะนะครับ เพราะว่ากระบวนการธรรมชาติในการ ทำมันเป็นกระบวนการธรรมชาตินะที่ทำให้สัตว์ลดจำนวนหรือว่า balance เกิดตายเกิดตายเกิดตาย ก็ทองคำนะครับ เอามาแล้วเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่นะในคลิปต่อไปจะเป็น คลิปที่คุณตาท่องมนต์ครับสวัสดีครับ